ดาราแท็กทีมจวกสิระปมไฮโซลูกนัทนำเช็คเงินสด 10 ล้านบาทมาเดิมพัน จากกรณีที่กำลังถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางอยู่ในขณะนี้หลังจากที่สิระท้าพิสูจน์ว่าหากไฮโซลูกนัทตาบอดจริงจะจ่ายเงินสดให้ 1 ล้านบาทและถ้าไฮโซลูกนัทตาไม่บอดจริงต้องเดิมพันด้วยเงิน 10 ล้านบาทโดยเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 64 ที่ผ่านมาณบ้านทรงไทยหลักสี่ถนนแจ้งวัฒนะนายสิระได้เตรียมเงินสด 1 ล้านบาทใส่พานทองรอไฮโซลูกนัทที่จุดนัดพบทันใดนั้นเองเมื่อไฮโซลูกนัทมาถึงจะเห็นว่าได้นำเช็คเงินสด 10 ล้านบาทมาแทนเงินสดทำให้เกิดความไม่พอใจถึงกับเอ่ยปากบอกว่าผมเป็นสสรักษาคำพูดนำเงินสดมาและนี่ก็ไม่ใช่การเดิมพันมันคือการทำบุญแต่ข้อตกลงคือเงินสดดังนั้นขอกล่าวว่าไม่ใช่เพื่อนเล่นที่นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่นต่อมาหลังจากที่หลายสำนักงานข่าวเผยแพร่ข่าวออกไปทำให้ประชาชนต่างออกมาพูดถึงประเด็นนี้กันเป็นจำนวนมากรวมถึงเหล่าดาราต่างแห่กันเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างดุเดือดใน IG ของเพจข่าวดังเพจหนึ่งที่นำเสนอข่าวสิระเดือดใส่ลูกนัทกรณีนำเช็คมาแทนเงินสดไม่ว่าจะเป็นดีเจต้นหอมอ๋อมสกาวใจหมอของขวัญน้ำชาเชียร์ที่คำพรเป็นต้นครับนอกจากนี้ทางด้านดีเจภูมิได้มีการนำภาพจากข่าวธุรกิจจากสำนักงานข่าว The Master มาโพสต์ผ่าน IG โดยเป็นภาพที่ระบุข้อความว่ารู้หรือไม่เช็คใช้จ่ายแทนเงินสดได้ตั้งแต่ยุคจักรวรรดิโรมันแล้วพร้อมแสดงความคิดเห็นว่า ท้าเขาทุกอย่างเขาก็ยอมทุกอย่างแถมยอมให้เงินมากกว่า 10 เท่าสุดท้ายทำเป็นโวยวายขึ้นเสียงไปหาว่าเขาเป็นเด็กแล้วก็รีบวางไมค์รีบเก็บตังของตัวเองแล้วก็รีบออกไปจากงานทำเอาเพื่อนร่วมวงการอย่างป้องณวัฒน์เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่าบ้าบ้าบอบอใครทำตัวเด็กกันแน่งานนี้ทำเอาเหล่าผู้ติดตามต่างปรบมือขอบคุณที่ทั้งคู่กล้าออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างเปิดเผย ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ